ครับต่อมาเรามาดูเฉลยในหน้าหนึ่งร้อยสองนะครับ เรามาดู เขาบอกว่าสังเกตภาพที่ถ่ายด้วยกล้องถ่ายภาพรังสีอินฟราเรด แก้วใบใดบรรจุของเหลวที่มีอุณหภูมิสูงสุดเพราะเหตุใด นะ อัน <coughs> นี้เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราจะดูว่าแก้วไหนอุณหภูมิสูงเนี่ยให้สังเกตถ้ามีสีขาวมากนะครับ มันก็จะ มีความร้อนสูงนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตอบแก้วใบที่หนึ่ง เพราะภาพที่ได้มีสีขาวเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งบริเวณที่มีสีขาวแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิสูง ข้อที่สิบ บอกอันตรายจากการที่ได้รับแสงอัลตราไวโอเลตรังสี X และรังสีแกมมาในปริมาณที่มากเกินไป นะ มาดูอันตรายที่เกิดจากรังสีอัลตราไวโอเลตก่อนนะครับหากได้รับในปริมาณมากนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ จะก่อให้เกิดผลกระทบดังนี้ หนึ่ง มะเร็งผิวหนัง สอง ต้อกระจกตา สาม ทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาว นะ ต่อมา อันตรายที่เกิดจากรังสี X หากได้รับมากเกินไป นะครับ หนึ่ง คือทำลายเซลล์ในร่างกายทำให้เซลล์ตายหรือเสื่อมคุณภาพ นะ สอง ทำให้เกิดโรคมะเร็ง สาม เกิดการเปลี่ยนแปลงในยีน ซึ่งมีผลต่อกรรมพันธุ์ อันตรายที่เกิดจากรังสีแกมมานะครับถ้าได้รับปริมาณมาก หนึ่ง ทำลายเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย สอง เกิดโรคมะเร็ง สาม ทำให้ปริมาณเซลล์อสุจิ ในเพศชายลดลง นำไปสู่การเป็นหมันในที่สุด นะครับ เพราะว่ารังสีแกมมามันมีอำนาจทะลุทะลวงสูงนะครับ โอเคนี้ก็คือเฉลยในหน้าหนึ่งร้อยสองนะครับ